พี่น้อง
สบายดีเด้อสบายดีพี่น้อง มื้อนี้กัปตันก็แต่งตัวดีแน่เนาะเพราะว่าสิเข้าในเมืองพี่น้องเอ้ยสิขึ้นไปในเมืองมื้อนี้เนาะ
เบิ่งแต่งตัวเนาะ
อ่า
ทรงยกเงินโบราณไป <laughs> ยกคลาสสิกผู้พี่น้องเอ้ย
คลาสสิกพี่น้อง มื้อนี้กัปตันก็แต่งตัวดีแน่เนาะสิเข้าในเมืองกับบ่าวเทินพี่น้อง สิเข้าในเมืองกับบ่าวเทินมื้อนี้กัปตันก็บ่ได้มีหยังหลายเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้กัปตันก็ ขอขอบพระคุณเนาะเอื้อยคู่ ที่ฝากเงินมาให้กัปตัน เป็นเงินจำนวน เป็นเงินจำนวน หนึ่งพันบาทพี่น้อง
หนึ่งพันบาทเนาะ
อันนี้ขอขอบพระคุณหลายๆเด้อ เป็นเงินหนึ่งเป็นเงินจำนวน หนึ่งพัน บาทนี่กัปตันบ่ได้เอาไปใช้เนาะรอบนี้ กัปตันสิเอาลงไปทำบุญต่อยอดสร้างศาลาโรงธรรม หรือว่าสร้างหอแจกนั่นเองเนาะพี่น้องเนาะ การทำบุญเราก็ต้องสร้างไอ้ทำบุญแบบ
โดย
สิ่งที่มีประโยชน์ สิ่งที่มีประโยชน์ต่อสังคม มีประโยชน์ส่วนรวมพี่น้องเอ้ย แบบสมมติ เปรียบเทียบเนาะ สร้างไอ้ห้องน้ำให้นักให้โรงเรียน แล้วก็สร้างไอ้ห้องน้ำ ให้หมอให้แพทย์ให้หมอเนาะสร้างหอแจก สร้างหอแจกให้คน สร้างหอแจกให้คนมาใส่บาตรเข้าวัดฟังธรรมพี่น้อง ถือว่าเป็นอานิสงส์หลายที่สุด มื้อนี้กัปตันกะบ่มีหยังหลายพี่น้อง ก็ขอขอบพระคุณด้วยครูเนาะที่ฝากเงินมาให้กัปตันกัปตันกะ บ่ได้เอาไปใส่เด้อไอ้ครูเด้อรอบนี้กัปตันกะขออนุโมทนา ไปต่อยอดทำบุญต่อ ก็ขอฝากพี่น้อง เอฟ ซี ของกัปตันนั่นแหละขออนุโมทนาบุญนำกัปตันเด้อพี่น้องเด้อ ขอให้พี่น้องก็ได้บุญนำกันเด้อพี่น้อง เอฟ ซี บ่ว่าอยู่ลาวหรือว่าอยู่ไทย กัปตันก็ เลียก่อนตอนนี้
<laughs> เนี่ยซองก่อน
เลียซองก่อนเนาะ
<laughs>
เงินจำนวนนี้เขาก็สิบ่เอาไปให้เป็นเป็นเงินเด้อพี่น้องเด้อเออบ่แม่นสิเฮาสิบ่เอาไปให้เป็นใบเนาะมันน่าเกลียด เฮาสิใส่ซองให้เพิ่น
อืม
ให้ผู้ดูแลหรือว่าผู้ รับผิดชอบ เงินเนาะทางพ่อบ้านเพิ่นอยู่วัดพู้นแหละ บางเพิ่นเฮ็ดเวียกวุ่มพู้นเนาะ กัปตันก็บ่มี หยังหลายดอกเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็แบบว่า ได้รับเงินแล้วก็สิเอาไปทานต่อพี่น้อง กัปตันก็สิเอาไปทานต่อนั่นแหละบ่ได้เอาไปใช้ ขอให้เอ้ยครูแล้วก็กัปตันแล้วก็ เอฟ ซี ได้บุญกุศลนำกันแล้วก็อายุมั่นขวัญยืน สร้างให้ลูกปุ๊กให้ขึ้นร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงเนาะพี่น้อง
สาธุเนาะพี่น้อง
ที่แน่ๆนะอย่าเจ็บอย่าจนเนาะอย่าเจ็บอย่าป่วยขอให้สุขภาพแข็งแรงแล้วก็ถือว่าโอเคเนาะ ที่แน่ๆก็ กัปตันก็แบบ การสีสร้างกัปตันก็ขีดเนาะการสีท่านท่านสร้างหยังก็กัปตันก็ขีดก่อน ว่าการทานเฮามันทานในแบบใดมันจังสิได้บุญหลายเนาะพี่น้องเนาะ เฮาต้องทานแบบให้มันมี ความหมาย
ประโยชน์มีความหมายมีประโยชน์เนาะ
มีประโยชน์อ่า คือทานเฮ็ด โรงเรียนบ่ ห้องน้ำให้โรงเรียนบ่ห้องน้ำให้วัดบ่ ให้มีคนใช้เนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องก็คือสิเข้าใจคนไทยพี่น้องทั้งไทยแห่งธรรมะหลายคือสิเข้าใจหลายแหละ
แม่น
ตั้งก็บ่มีหยังหลายพี่น้องนี่ก็สิได้ลงไปมอบเงินให้ ไอ้พ่อบ้านเพิ่นพี่น้องเอ้ย แล้วก็สิเข้าในเมืองกับบ่าวเทินมื้อนี้พี่น้อง
แม่นเนาะ
ก่อนสิเข้าในเมืองก็สิไปอัปเดต อัปเดตห้องน้ำอยู่วัดนาการก่อน น้อยหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเงินที่พี่น้องไอ้ ท่านมาน่ะ เงินที่พี่น้องท่านมาน่ะมันน่ะนะ พี่น้อยพี่น้องท่านมาสร้างห้องน้ำอยู่วัดบ้านนาการน่ะ ก็เพิ่นว่าแล้วแล้วห้องน้ำน่ะเพิ่นให้กัปตันไปอัปเดตให้เบิ่ง แต่กัปตันยังบ่ทันได้ไปอัปเดตเนาะพี่น้องเนาะ กัปตันก็สิไปอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
เดี๋ยวสิ พาไปเบิ่งเนาะพี่น้อง
เพราะว่าห้องน้ำน่ะก็เป็นทางครอบครัวของกัปตันเนาะญาติพี่น้องของกัปตันเป็นคน ซื้อหัวสวมซื้อทอซื้ออันน่ะ ซื้อทอซื้อหัวสวมเนาะเป็นจำนวนสี่หัวแล้วก็ทอแน่เป็นญาติพี่น้องกัปตันแล้วก็เงินยังบ่พอเนาะกัปตันก็เปิดบริจาคหาเงินมาก็ได้เงินเป็นจำนวน หนึ่งหมื่น บาทไปมอบให้ทางวัดนาการ แล้วก็เพิ่นก็ได้สานต่อเนาะห้องน้ำแล้วแล้วเพิ่นว่า ให้กัปตันมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งได้ อันนี้มื้อนี้กัปตันก็สิไปอัปเดตห้องน้ำต่อเนาะจังสิได้เลยขึ้นไปในเมืองเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ก็สิไปมอบเงินให้พ่อบ้านเพิ่นนั่นนี่
ไป ฝากกันเลยเนาะพี่น้อง
ไปไป คอยยางเด้อบ่าวเทินกล้องคอยมันบ่ดี
<laughs> มือคือกล้องไปวะ
เออกล้องคอยมันยึกๆอยากๆเด้
โอ้ย อยากอยากกัน ก็ยังดีกว่ากล้องดีเนาะ <laughs> กล้องดีบ่ได้หยัง
อ้าว เขาสิขึ้นในเมืองมือนี่เขาก็แต่งตัวหล่ออยู่นะ
แต่งตัวหล่อ โอ้ จักเห็นหรือบ่เห็น
กูได้ยินแต่เสียงมันแว่วๆ
ดี คือเสียงเขาบอกเขาฮอดกล้องสบายจักสบายดีพี่น้องนะ
ได้ยินแต่เสียงเนาะ โอ้เซฟทุบทุบเซฟไก่
โอ้กูโป มาสเตอร์เซฟไก่
เซฟไก่เซฟไก่ยังเอาเซฟไก่นี่นี่ขายก๋วยเตี๋ยวดิเฮ้ย
เออขายขาย
ปลาตัวเป็นตาแซ่บขนาดเซฟไก่
ว้ามาสเตอร์เซฟไก่นี่มีจักน่องนี่ฮะ
หอยคู่บ่นี่โอ้ล่วงตัว หอยคู่บ่
เซฟไก่ เดี๋ยวจึงชี้ไปก่อน มีสองสามคนแน่
เท่าได
หนึ่งพันหลายเงินเฮาเองไงเฮาต่อยอด
เออไฟไฟเขาก็จดอยู่ดอกไปแล้วเขาเอามาลงเหนือให้หมอปั้นก็ได้
ไป
เออโอ้หัวแล้วผู้
พี่น้อง
หัวหน้าพูด
โอ้ ต้องให้หัวหน้าพูดจดบ่
หักเงินแน่ปะเท้า
สามีของเจสายแดกเนาะพี่น้อง
เออไปพูหับเงินอยู่พู
<laughs> หาบอยู่พู
อ่าบัญชีอยู่พู หับผิดชอบผู้ได้หับผิดชอบจะพ้นหับผิดชอบเงิน หลายเนาะ อันนี้โมเมนต์เงิน เอฟ ซี หรอก
เรื่องด้วย มันห้อนหวาน ยายหวาน
เสียกัปตัน
อันนี้ก็
เจ๊กัปตัน
เป็นพ่อเฒ่าของกัปตันเนาะ พ่อพ่อบ้านเออ
โดยโดยอ่าสบายดีพี่น้อง
เป็นพ่อบ้านพี่น้องไว้วางใจได้เนาะเพิ่นเพิ่นเป็นผู้
และ เธอว่า
กำกับเงิน
เออเศรษฐกิจบ้าน
หรือว่าเป็น ผู้ดูแลคลังเงินเนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดเวียก นี่แหละสร้างศาลาโรงธรรมนี่พี่น้อง นี่นี่นี่กำลังขุดเสาตอหม้อนี่แหละนี่
มึงคุณ
ขุดเสาตอหม้อเนาะพี่น้องเนาะ หากะสิได้นี่แหละ สร้างนี่แหละเนาะพี่น้อง
ตั้งงาน
เอากัปตัน พร้อมด้วยครอบครัวพากัปตันพวกมาขายพร้อมด้วยครอบครัวหนึ่งพันบาท แคปหน้าจอไว้น้ำเนี่ยเด้อ
เอา
เออเนี่ยเนาะ
ตายแล้วหลับเงินกัน
เออส่องได้อีกเลยนะ
ซ่องได้อันนั้นมานะ
เออถวายก่อนบ่จะให้พ่อบ้านเออโอ้ยกัปตันบ่ฮู้เนาะคิดว่าถวายแล้วแล้วก็ให้พ่อบ้านแล้วก็จบ
อืม
เออก็สร้างจดไว้แหละ
จดซื้อไว้ก่อน
จด บ่เป็นหยังดอกจดเขาซื่อๆจะถวาย
โอ้โหโอ้โห ไปเบิ่งไปเบิ่งทีมงานนะเนาะได้มาจากพันเนาะเงิน เอฟ ซี เพิ่น เอฟ ซี อันนี้ กัปตันเปิดหับบริจาคผู้ใดยังบ่เห็นพี่น้อง เอฟ ซี ผู้ใดอยากทานเนาะกัปตัน <laughs> สงสัยหน้าตามันคือโจรเขาเลยบ่เสือใจเนาะ
<laughs>
เฮ้ย
บ่เป็นหยัง
กัปตันน่ะถึงสิหน้าตาคือโจรแต่ ท่านท่านมาสร้างห้องน้ำบ้านนาการน่ะ
จิตใจบริสุทธิ์ถูกต้อง
พี่น้อง เอฟ ซี ว่าให้กัปตันไอ้เอาไปใส่ขาเดินทางนี่เด้อกัปตันยังบ่เอาจักบาทเลยมอบให้วัดเบิดกัปตันบ่เอาเนาะคันสิเปิดทาน
ให้กัปตันบอจากบาทเนาะพี่น้อง
บอกมากตายวัน แม่เจ้า บอกน้ำตาย
อันนี้มายังนี่ชุบเจ้ามายังนี่
ฮะ
ฮะ
สบายดี
ชุบเจ้ามายังนี่
มายังไงนี่นะ
อ้าวก็มามอบเงินแล้วเนาะ
มอบเงินไผ
อืม
มอบเงินอันแต่ครู่เพิ่นถากมา
เออมอบเงิน เอฟ ซี
สร้างศาลาโรงธรรมพี่
อืม
เออ
น้อง
พี่น้อง ถ้าพี่น้องไอ้ถ้ากัปตันเปิดหับบริจาคไปถ้าพี่น้องบ่ไว้วางใจกัปตันกะติดต่อไปซ่องของป้าเมาก็ได้
อืม
ซ่องเจ้สายแดกก็ได้เออซ่องสาวแพงเออ
อืม
ติดต่อไปท่องสาวแพงก็ได้เจ้สายแดกก็ได้หรือว่าซ่องพ่อเฒ่าบอยก็ได้เนาะ ถ้าบ่ไว้วางใจกัปตันกะบ่อยากผากมาให้ซ่องกัปตันกะบ่เป็นหยังแต่ขอให้ผากมาซอยเนาะพี่น้องเนาะ คนละสี่ซ่าหาสิบคนละเศร้าบาทสิบบาทก็ได้บ่ว่ากันเออ
<laughs> สวยทำบุญเนาะพี่น้อง
เรียบร้อยแล้วมามามา
เอาใส่คันร่วมกันเลย
ถูกต้องแล้ว
ก่อนสีเขาสมมติบัญชีของพ่อบ้านเฮาก็ต้อง
ถวายให้พระก่อนนะพี่น้อง จบถวายเดี๋ยวจ้า
ของปลาเมาจะ เอฟ ซี ปลาเมา
พี่พี่
โอ้
อ่ะ
สามพันบาทผู้บ่
ไปสาวเพลงพีพี
เอฟซีข่อยได้
พีพีพีสาวเพลงก็อยากให้เขากล้องสาวเพลง
อืม มาป้าเมาหยุดช่องเลยได้กลายเป็น เอฟ ซี ป้าเมา
สาธ
ขอบุคุณเด้อ พวกอะไร
สาธุ
สาธุ
ของแม่ออกอยู่อุดร
ขอให้เป็นอยู่ดีมีแฮงเด้อไม่ออกเด้
ในซองเป็นเงินของ
เอ้
อ
ขาน้อย
ยครูอยู่อุดร
สาธุมาหอดมาถึงเด้อขอให้ได้บุญได้กุศลหลายๆอยู่ดีมีแฮงความสุขความสุขความเจริญเด้อไม่ออกเด้อสา
สาธ
สาธุุเนาะ
ธุมาเกิดเป็นกรรม
เอาของเจ้า
น้ำอันนี้ น้ำใช่ไหม แบบน้ำ
อยากมาก
อย่าน้ำบ่
อยากมาก
มามามาขาน้อยอยาก
เจ้ากรรมนายเวร
นี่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 ไงครับ
ให้คนบ่มีทุกข์บ่มีโศก
เอาจับจับจับกันเด้อ
ให้คนอยู่ดีมีแฮงเด้อ
โดย
จับแม่สาวแพง
ไม่ออกเด้อเอา ยะถาวาริวหาปูราปริปุเรนติสังฆลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัมปติจิตังปจิตังตุมังคิปเมวะสมิสตุสัพเพปุเรนตุสัพพปาจันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถา
มาเป็นตัวแทนมอบเงินให้สั่งสั่งซาวัฒนาพัฒนาก็ขอให้บุญคำนำสู่
สัพพีติโยวิวานสันตุสัพพโรโควินาสันตุมาเตภวะตัน
ขอให้เอ้ยคู่ เจริญรุ่งเรืองร่ำรวยร่ำรวยเด้อสาธุ
ตรายโยสุขีทีคาโยโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปัจจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พลัง อาญาณ อายัญจะโคทักขินากินนาสังกัมเอสุปาเรติจาริคาราตังหิตายาสัตายาโสอุปกัมปติโสญาติธัมโมจะอายังนิทัสสิโตเปตานามุสาจากาตาอุรังพาลันจะทิโกนามนุสปฏินังตุเมหิปุญญังปัสสุตังอานาปาคันติ
ขอให้เอื้อยคู่เป็น ฝากเงินมาให้ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืนร่ำรวยร่ำรวยเดินทางตลอดปลอดภัยสาธ
สาธุ
ุ
สาธุเนาะพี่น้อง
บุญกุศลส่วนนี้ให้ไปอุทิศให้สู่อุดหนุน แม่ออกด้วยเถิดสาธุ
อ่าคือว่าจบพิธีเนาะพี่น้อง มอบให้ทางหน่วยรับผิดชอบเงินได้
ไปเป็นหน่วยเร็วพิธีเรียบร้อยแล
แล้วพิธีครับพอแล้วก็หยาดน้ำเนาะพี่น้อง
้วก็สิไปค้างเงินเด้พี่น้องบัดนี้ มีค้างเงินต่างหากได้ มาเบิ่งกันเลยพี่น้อง
เสียงเพลงยังใช่เป็น
บ่เป็นหยังดอกเขาดูเปิดเปิดอย่างมันแล้วเด้ ทั้งเงินก็คือสิหน้าคุ้นเคยยักษ์เป็นไผถ้าเบิ่งเด้อพี่น้องว่าหน้าตาเป็นจังได
น่าคุ้นเคย
<laughs> เนาะพี่น้องต้องมอบให้พ่อบ้านวีเนาะพี่น้องนี่
ป้าเมาก็เป็นตัวแทนเนาะ เอื้อยฝากมาตั้งแต่จังหวัดอุดรี
อ่าสบายด พี่น้อง
เธอยังถ่ายอยู่
ได้ซื้อเพิ่นอยู่บ่
พ่อใหญ่ ใส่
เรื่อยคู่
เคยคู่อยู่อุดรเพิ่น
เอ้ยครูอยู่อุดรจักคุณสื่อ
เพิ่นเสาต้นหนึ่ง
จักคุณสื่อหยังเนาะ
ว่าต้นสามพันบาทเพิ่นว่าเอาต้นหนึ่งเพิ่นว่า
หูจักแต่เอ้ยครู
ก็บอกว่ามาทาง
โดยได้ยินพ่อบ้านเพิ่นประกาศว่า
อ่าทางซุมเฮานี่แหละ
เอ่อ
ต้นสามพันเนาะ
แม่น
เพิ่นก็
เด้
มาทาง
เลยจองมาเลยต้นหนึ่ง
เสา เสาหนึ่งเลยเด้พอนั่น
มาทางซ้ายสาวแพงเอ้ย
อันนี้เป็นเสา
คำ
ครู
สอง
ตันเด้
มาทางซ้ายซอแพง
คำตันลงชื่อแล้วแหละ
ห้องคอยนะห้องคอยเองอันนี้
พร้อมด้วยครอบครัว เออ
โดยห้องคอยเองอันนี้
อยากรู้จักจำนวนมันอยากลง
หนึ่งพันบาท
เออ
สีกซองน้ำยามันโบแมน
พร้อมด้วยครอบครัว
ใส่ซองมาให้เด้เอาเงินมาให้โคโลโคโลมันมันแจ้งโพดเนาะ
แม่นแนวมันแหละ
เออ
หนึ่งพันบาท
ให้กับตัน
บาทในคู่ยังก็
เรื่อยคู่มาทางซ้ายทางเฮาสองทางเฮานี่แหละ
บ่ฮู้ชื่อเรามีแต่จังหวัดอุดร
เอ้ยครูจังหวัดอุดรบ่ เออใส่ไปโลดเอ้ยครูจังหวัดอุดร
อยากใส่อันมันอันน่ะก็ได้เพราะมาส่งสมแพง
คู่
โดยอุดร จังหวัดอุดรแม่
อุดร จองเสาเนาะ
แม่น
จองเสาหนึ่งต้น
จึงคิดไว้ก่อนนะ
จังไดสิลงกันจังได
นี่ซ้ำนี่นะ
เอานะพี่น้อง
มา
ซ้ำนี่ก็ฮู้อยู่
จังไดโหเข้ามาเด้
กดกดออกแล้วเป็นถ่ายรูปดูเถิน
ลงหัวขอไว้เลยเนาะ
กดออกแล้วเป็นถ่ายรูปดู
บ่มันบ่มีชื่อ
แม่น
น้องผากมาแต่อุดรอันนี้เนาะมาจองเสาแหกเสาควัน
อืมขอบพระคุณ
โดย
อ่าก็มีปัจจัยอยู่ สามพัน บาทถือว่าผู้ค้า อ่าในนามต่างหน้าให้บ้านเนาะได้หับจดเข้าพับนับเข้าบัญชีเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะกับเงินของเฒ่ากัปตันพร้อมด้วย
โดย
มา
โดย
ครอบครัว
ต่อยอด
เอ่อมันต่อยอดก็มีปัจจัยอยู่ หนึ่งพัน บาทพี่น้องนี่เนาะอัน
หนึ่งพันบาท
โดย
นี้ก็ถือว่า ให้เห็นนำกันเออเพราะว่าเงินจำนวนนี้บ่ได้เอาไปทางใด ที่มาใส่มาจ่ายเป็นว่าต้นว่าเหล็กปูน
โดย
หรือว่าสิ่งใดที่มันขาดเกินในเครื่องอุปกรณ์ที่เฮาเฮ็ดก่อสร้างนี่แหละพี่น้อง
อิฐหินปูนทราย
โดย
อ่าถือว่าได้หับแล้วไปที่เยี่ยมห้อย เงินคำกำแก้วจำนวนนี้คันเจ้าท่านไปแล้วให้ไหลขึ้นคือเก่าเด้อพี่น้อง
โดยสาธ
คันว่าท่านมาเศร้าให้ไหลเข้าเมื่อแรงปรารถนาสิ่งใดให้เจ้าได้สมดังมุโนวังส่วนว่าโลคายังบ่ให้มีมาใกล้บ่มีเจ็บบ่มีไข้วัดไอกะลาเลิกเพิกออกไปเมื่อนี้วันหน้าอยู่สบายให้มีอายุวันโนสุขังพลังมัน
ุ สาธ สาธ
สา
ุ
ยืนมันยืน
ธุเนาะพี่น้อง
สาธุ
ใส่ซองไว้เหมือนเดิม
เรียบห้อยพี่น้อง
ท่านก็
กัปตันสิปิดคลิปเด้อพี่น้องเด้อฝากกด
เชิญชวนเลยเด้อพี่น้องเด้
ฮอดส่ำนี้เนาะ
ไลค์กดแชร์กดติดตาม
อหลั่งไหลเข้ามา
เออเชิญ
เด้อพี่น้อง
หลายๆ
รวม
สบายดี
รัวๆเลยเด้อ
บริจาคน้ำ
สบายดี
พี่น้อง
สบายดีพี่
กัน
โดย
น้องสบายดีเด้อพี่น้อง
อ่าสบายด
เพื่อสร้างศา
ี
ยังปะว่า
ลา วัดบ้านเฮาให้สำเร็จเนาะ
อยากเข้ากล้องอีก